สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนายน ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม 2566 นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้นะ เพราะนี่คือการอ่านโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์นะคะอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าอินจนเกินไปนะคะ มีวิจารณญาณในการรับชมนะเอาละค่ะเรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ สำหรับคนโสดก่อนเลยนะคะว่าความรักของคนโสดในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Wands Three of Swords แล้วก็ไพ่ The Hangman สำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะ มีคนเข้ามาค่ะ แต่ว่าจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณนะ เข้ามาแล้ว เข้ามาเพื่อให้คุณดูแลเขา หรือเรียกง่ายๆคือเขาจะอายุน้อยกว่าคุณมากๆเลย หรือว่าเขามีความเป็นเด็กในตัวเองเนี่ยค่อนข้างมาก ทีนี้เนี่ยไพ่สี่ไม้เท้ากับไพ่ถ้วยขึ้นมา ไพ่แปดถ้วยขึ้นมา ก็คือไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันคือการที่ว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมเนี่ย ถ้าหากว่าอยากเจอความรักครั้งใหม่ คุณต้องออกจากบ้านก่อนค่ะ คุณถึงจะได้เจออะไรใหม่ ๆ ออกไปให้คนอื่นเขาเห็นหน้าค่าตากันบ้างนะคะ จะทำให้คุณได้เจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมองว่าถึงโสดต่อไปเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เรามองว่าหลาย ๆ คนเริ่มเหงาแล้วแหละ ไพ่สามดาบขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าคุณเริ่มกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคู่ในอนาคต เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไพ่ The Magician ขึ้นมาก็แสดงว่ามีความสัมพันธ์เข้ามาเนี่ย แต่ก็ มองไม่เห็นความชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมเนี่ยเรามองว่ามันมีคนเข้ามาแหละ แต่ว่าก็ยังคาดหวังความชัดเจนไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ มองว่ายังต้องครองโสดต่อไปอยู่ เพราะว่าไพ่ The Hangman ขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนสถานะแต่อย่างใด มีคนเข้ามาให้คุยก็จริงค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน หรือว่ายังไม่ได้คืบหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่9เหรียญ 10ไม้เท้าดูค่อนข้างวุ่นวายนะคะกับการใช้ชีวิตกับการที่ว่าจะเลือกว่าจะมีแฟนหรือโสดดี เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยเรามองว่า ส่วนใหญ่คนที่มีประเด็นปัญหาเนี่ยคุณใช้ชีวิตโสดได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแค่ว่ามันมีใครบางคนเข้ามาแบบกระทันหัน มันทำให้ชีวิตของคุณดูเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะว่าไพ่ The Wheel of Fortune กับไพ่ The Tower ขึ้นมา มีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณแบบกระทันหัน จากที่โสดๆอยู่โสดมานานเลยนะ บางคนโสดมานานเลยแล้วอยู่ดีๆ มีตัวเลือกเข้ามา แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าคุณเองยังรู้สึกไม่พร้อมกับการมีความรัก แต่ก็กลัวการหายไปของเขาคนนั้น หรือเรียกง่ายๆก็คือยังไม่ได้อยากพัฒนาเป็นแฟนหรอก อยากคุยคุยกันไปก่อน แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาดูรีบร้อนอะและอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณกับเขาเนี่ยเวลาที่มีให้กันเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกันค่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูค่อนข้างมีปัญหา balance กันไม่ค่อยลงตัวหรือว่ามันไม่ค่อยคลิกกันในเรื่องของเวลา แต่ถ้าถามว่ากลัวการหายไปกันไหม เรามองว่าทั้งคู่กลัวการหายไป ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Swords Three of Cups Knight of Pentacles ห้าเหรียญ และไพ่ควีนดาบ ขอไพ่ขยายควีนดาบหน่อยค่ะ เด็กไม้เท้า เรามองว่าความสัมพันธ์ในปัจจุบันเนี่ย เรามองว่าคุณและเขาต่างสับสนของการกระทำของอีกฝ่าย คุณก็สับสนการกระทำของเขาค่ะ เขาก็สับสนการกระทำของคุณ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา Knight of Pentacles ก็แสดงว่าคุณมีความรู้สึกเหมือนเขากำลังเล่นเกมในความสัมพันธ์ บางทีเขาก็ treat กับคุณในรูปแบบของการเป็นเพื่อน แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้ความชัดเจน แค่คุยคุยกันอยู่ค่ะ ตอนนี้มันยังอยู่ในรูปแบบของการเป็นเพื่อน และตัวคุณเองก็วางตัวให้เขาอะอยู่ในสถานะของการเป็นเพื่อนเหมือนกัน แต่ว่ามันเหมือนกับว่าภายในใจอะรู้สึกว่า อีกฝ่ายหนึ่งอะพิเศษมากกว่าเพื่อนแค่นั้นเลย แต่ยังไม่ได้สถานะ และในตอนนี้ด้วยความที่ว่ามันยังอยู่ในโมเมนต์ของการเป็นเพื่อนเนี่ย มันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนอีกฝ่ายเล่นเกมหรือเปล่า บางทีก็ดูเหมือนไม่เรียกร้องความสัมพันธ์ แต่บางทีก็ดูเหมือนประชดประชัน มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเอะใจ แล้วก็อยากจะถามเขาไปตรงๆว่าตอนนี้คิดยังไงกับคุณ แต่เท่าที่ดูแล้วทั้งคู่ยังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่หรอก อาจจะแค่รู้สึกว่าอยากคุยกันไปก่อน คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของทั้งคู่กันค่ะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน ขอเริ่มที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Swords เรามองว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณยังลังเลที่จะเลือกเขาเป็นเป้าหมาย ตอนนี้เรามองว่าคุณกำลังรู้สึกวุ่นวายอ่ะ หรือตอนที่เขาเข้ามาเนี่ย มันเป็นช่วงจังหวะที่ชีวิตของคุณค่อนข้างวุ่นวาย ในเรื่องของหน้าที่การงาน มันเลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณอยากไปโฟกัสหน้าที่ของตัวเองอ่ะให้มันดีก่อน และไพ่ Strength คือคุณไม่อยากได้ภาระเข้ามา ถ้าไพ่ Strength ก็คือจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีมาก แต่ในช่วงนี้เรามองว่าคุณอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเพื่อเดินเคียงข้างอ่ะ ไม่ใช่เข้ามาเพื่อเป็นคนที่ต้องมาให้คุณดูแลอีกทีหนึ่ง เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสับสน หรือว่ารู้สึกลังเลใจว่าควรจะโฟกัสเขาเป็นเป้าหมายในชีวิตไหม แต่ว่าในตอนนี้เรามองว่าคุณเองก็รู้สึกชั่งใจอยู่แหละ เพราะว่าเขาอาจจะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียปนๆกันไป แต่เรามองว่าคุณอาจจะมองเห็นข้อดีของเขามากกว่า และทำให้คุณสับสน เพราะจริงๆคุณก็เสียดายความสัมพันธ์นี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยพอมาดูฝั่งเขานะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Justice Justice คือเขาอยากเลือก แต่เขาเองก็รู้สึกว่าคุยกันแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยคลิก หรือเรียกง่ายๆก็คือระหว่างสองคนนี้มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คุยแล้วกวนประสาท คุยแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันไม่คลิกกันในเรื่องของคำพูดค่ะ มันจะเป็นการเหมือนการชวนทะเลาะอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเขาจะอยากเลือก แต่เขาก็รู้สึกไม่มั่นใจว่าคุณจะเลือกเขาไหม เพราะว่าไพ่ Six of Swords เนี่ยแสดงว่า คุณทำตัวเหมือนคนมีพิรุธหรือว่าคนมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ดูมีความเป็นส่วนตัวที่เขาเข้าไม่ถึง มันเลยทำให้เขารู้สึกกังวลใจว่าถ้าเขาเลือกคุณเนี่ย คุณจะเลือกเขาไหม เพราะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยคุณดูพร้อมกับการเป็นโสดมากกว่าพร้อมกับการมีชีวิตคู่ นี่คือสิ่งที่เขามองแล้วก็รู้สึกนะคะ แต่ถ้าถามว่าเขาอยากเริ่มต้นกับคุณไหมไพ่ Judgment เขาอยากเริ่มต้น เขาอยากเรียนรู้ เขาอยากเดินหน้าเดินทางไปกับความสัมพันธ์ที่มีคุณไปด้วย คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภที่มีประเด็น ความรักความสัมพันธ์กันก่อนค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง แปดดาบแปดดาบแสดงว่าคุณยังหาทางออกให้กับตัวเองไม่เจอ หรือยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่า คุณพร้อมที่จะรับเขาเข้ามาในชีวิตไหม หรือว่าคุณพร้อมจะจริงจังกับเขามากน้อยแค่ไหน ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Star คือการให้ความหวัง หรือเรียกง่ายๆคือยังคุยแบบให้ความหวังกับเขาไปเรื่อยๆก่อนนั่นเองค่ะ มันยังมีการคุยแบบต่อเนื่องแล้วก็เป็นการคุยแบบใจเย็นมากๆ ใจเย็นในที่นี้ก็คือไม่มีสถานะแต่ว่าอาจจะมีการท่องเที่ยว มีการดินเนอร์ มีการไปกินข้าวด้วยกันเกิดขึ้นแล้ว ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม แต่เพียงว่ายังไม่ให้ความชัดเจนและเท่าที่ดูแล้วเขาก็ไม่ได้รีบร้อน ไม่ได้เร่งรัดอะไรคุณด้วย มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่สบายๆต่อกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม แต่ว่าภายในใจของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเองเนี่ยจะยังมีความกังวลว่าควรเลือกทางไหนดีระหว่างไปต่อ หรือ make fun กับเขาในรูปแบบของการเป็นเพื่อนอะเรามองว่าคุณยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่เจอนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรกับคุณบ้าง สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนี่ยคำแนะนำจากไพ่มันเหมือนเป็นไพ่บทสรุปอยู่แล้วอะค่ะไพ่ใบแรกขึ้นมาเขาบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งเครียดหรอก เดี๋ยวคุณจะ ละสายตาไปจากเขาไม่ได้เอง เดี๋ยวคุณจะหลุดโฟกัสจากเขาไม่ได้เอง ต่อไปเนี่ยทั้งคู่จะสนใจซึ่งกันและกัน หรือว่าไม่สามารถละสายตาออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ มันจะมีแรงดึงดูดที่ดึงดูดเข้าหากัน และสุดท้ายแล้วทั้งคู่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันได้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ความสัมพันธ์นี้มีแค่เพียงหนึ่งเดียว เพียงหนึ่งเดียวในความหมายของไพ่ก็คือ มันไม่มีความรักแบบรักแทรกรักซ้อนนั่นเองในช่วงนี้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะไม่มีอะไรต้องกังวลมากนักนะคะ เพียงแค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ถ้ารู้สึกชอบรู้สึกรักก็แค่ต้องเปิดใจแค่นั้นเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องมานั่งกังวลใจนะ นี่คือความหมายของไพ่ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม 2566 สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปทักทายเข้ามาสอบถามคิว หรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ